สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อเสื้อผ้าเด็กจากเว็บไซต์ babysiam.com อย่างง่ายๆนะครับ เริ่มต้นก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ www.babysiam.com เสร็จแล้วก็เลือกชมสินค้าในหมวดต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชุดออกงานเด็กนะครับ เด็กเล็ก หมวดหมู่เนี่ยก็จะอยู่ด้านขวามือแบบนี้นะครับ สมมติว่าเข้ามาดูชุดบอดี้สูทออกงานเด็กผู้ชาย แล้วก็ไล่ดูไปได้เรื่อยๆนะครับ ตามหมวดหมู่ แต่ละหมวดหมู่ก็จะมีสินค้ามากมาย แล้วก็แต่ละหน้าเลื่อนไปได้ จนกว่าจะครบนะครับสมมติว่า เราชอบชุดนี้ เราก็ดูโอเค ราคา แล้วก็ไซส์ที่มีพร้อมส่งนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้ตัวเลือกที่มีพร้อมส่ง เมื่อเราต้องการไซส์ไหนก็ คลิกเลือกไซส์นั้น แล้วก็กดหยิบใส่รถเข็น เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการเลือกซื้อต่อก็มากดปุ่มนี้ แล้วก็เลือกต่อ จนกว่าจะได้สินค้าครบตามต้องการ เสร็จแล้ว เมื่อครบแล้วเนี่ย เราก็มาที่ตรงรถเข็นนะครับ แล้วก็เลือกชำระเงิน ปึ๊บ บางชิ้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า มันไม่มี ในสต็อกนะครับ มันจะขึ้นว่า รายการที่มีเครื่องหมายดอกจัน มีสินค้าไม่พอก็คือรายการนี้นะครับ เราก็กดเอาออก ปึ๊บ เราสามารถใส่คูปองลดราคาได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกค้ามีคูปองที่ใช้ลดราคาอยู่ก็มาคลิกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ รหัสคูปอง อย่างตอนนี้ลดราคาอยู่ 5% ก็กดใช้ ปุ๊บ ก็บอกว่าคุณได้ใช้คูปองลดราคาเรียบร้อยนะครับ อันนี้แล้วก็ ดูตรงนี้ มีลดราคาเรียบร้อย ก็ชำระเงินอีกรอบ เสร็จแล้วสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ ข้ามมาใส่ข้อมูลได้เลย แต่ลูกค้าเก่าก็สามารถล็อกอินตรงนี้ได้นะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏขึ้นมาให้อัตโนมัติสำหรับลูกค้าใหม่ ก็ใส่ชื่อนะครับ สมมติว่าใส่ที่อยู่นะครับ เลือกจังหวัด ใส่ข้อมูลให้ครบ รหัสไปรษณีย์ เลือกวิธีการจัดส่งตรงนี้นะครับ แต่ละแบบก็ระบบจะคำนวณให้ เสร็จเรียบร้อย รหัสผ่านตรงนี้คือรหัสที่ลูกค้าตั้งได้เองนะครับสำหรับไว้ล็อกอิน ในการสั่งซื้อครั้งต่อไป ตั้งอะไรก็ได้นะครับ ให้ตรงกันทั้งสองช่อง ละเรียบร้อยกดทำต่อ อันนี้ก็ระบบจะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะครับว่ารายการสินค้ามีอะไรบ้าง รวมค่าจัดส่งรวมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็บอกวิธีรายละเอียดวิธีการโอนเงินเสร็จละแล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่ง ระบบจะทำการบันทึก คำสั่งซื้อของลูกค้านะครับ โอเค ระบบจะบอกว่า คำสั่งซื้อของคุณถูกบันทึกเรียบร้อยก็แปลว่า ออเดอร์นั้นเข้าไปสู่ระบบแล้วสามารถโอนเงินแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับขอบคุณครับ